สวัสดีครับเกวัน
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้มาเที่ยวบ้านเกวันเนาะครับเนาะ
ค่ะร้านน้องสาวค่ะ
ครับ ร้านน้องสาวเกวันครับร้านนี้ยังในเกวัน
ชื่อพี่เคชาค่ะ
พี่เคซา
พี่เคชา
พี่เคครับ
พี่เคค่ะย่อมาจากพรที่มากองสุกค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะน้องสาวซื้อพรที่
ละ ร้านอยู่ไสครับเออร้านอยู่ไส
อยู่บ้านอีเลียนค่ะ
บ้านอีเลียนครับ
บ้านอีเลียนค่ะ
ขายหยังแน่ครับนี่
ก็จะมีพิซซ่าแล้วก็น้ำปั่นทุกอย่างค่ะ
พิซซ่าเจ้าแซ่บๆบ่ครับ
แม่นค่ะแป้งนุ่มๆมันละค่ะ
โอ้ยยิ้มแล้วรวยกินผู้เดียวสองกล่องเลยครับ
<laughs> นี่ละค่ะนี่
ครับผม
ค่ะสร้างเราน้องเฮ็ดนี่ค่ะ
ครับนี่นะครับเด้อ
สูตรมาจากกรุงเทพค่ะพี่สาวขายอยู่กรุงเทพ
ครับ ครับพิซซ่า คันสมมุติว่าอยากนี่เฮ็ดจังไดเกวัน
อยากกระสั่งเลยค่ะ
สั่งทางเกวันก็ได้นะครับ
<laughs> สั่งทางน้องสาวก็ได้ค่ะ
ครับผม
add เฟซหน้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ก็คือน้องพี่แค่แล้วก็กดเข้าไปน้องเป็นพรที่มากกองซุปค่ะ
ครับ
ก็สิเป็นรูปหน้าคนสวยๆล่ะค่ะอยู่หน้า
โอ้เดี๋ยวถ่ายหน้าแม่ค้าเบิ่งนะครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
<laughs> แม่ค้าไม่ได้จัดเต็มด้วยมือนี้
ครับผม
อันนี้คือนี่เพิ่นก็สิเตรียมไว้ก็สิมีราคาเริ่มต้น
ครับ
เริ่มต้น89 บาทจ้ะ
เอาเริ่มต้น89 บาทนะครับเนาะ
อันเพิ่มชีสแต่20 บาทก็เป็นนั่นแหละค่ะเพิ่มชีสก็เพิ่มมา20 บาท
ครับ โอ้ย ยางเสียบดีครับนี่
แป้งนี่ บ่มีขายตาม ห้างสรรพสินค้าค่ะต้องสั่งจากโรงงานส่งต้รงมาโดยตรง
โอ ครับผม
เพราะว่าแป้งอันนี้เพิ่นเฮ็ดมือต่อมือ
เป็นสูตรของเพิ่นต่างหาก
แม่นค่ะ
ครับ
คันเฮาขายบ่หมดจังซี่เฮาก็สามารถ แช่ตู้เย็นไว้
ครับ
ค่ะ
สมมติว่า FC ไกลไปไกลมาสมมติว่าสิไปหอแม่ครูก่อนมันก็ปูมาทางนี้ก็แวะมาได้ก่อนนะครับเนาะ
ค่ะ ก็ทักมาทางวันก็ได้
ครับ
คันบ่มี เฟซน้องก็ทักมาทางวันนะคะเนาะ
สั่งได้นะครับสั่งมาทางเกวันก็ได้
แม่นค่ะ ค่ะต้องการมีจักหนาน้องเดียว
ครับผม
มี10 หน้า
มี10หนานะคะ
ครับผม
ค่ะผู้ใดอยากเอาให้ปู่เนาะค่ะ
10 หนา ค่ะ
สมมุติผู้ใดสิเฮ็ดถวายปู่
ค่ะเป็นของฝากก็ได้เนาะ
ครับ
เอาฝากลูกฝากหลานสินะคะ
ครับ
ค่ะฝากแตงโมกับยิ้มก็ได้เนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
แตงโมกับยิ้มค่ะตามมาก็ได้หรือว่าฝากก็ได้นะคะเนาะค่ะให้สร้างเอาแล้วค่ะผู้ละกล่อง
ครับ สมมุติว่ามาแต่ทางไกลนะครับเนาะอยากได้ พิซซ่าครับไปถวายปู่หรือไปฝากแม่ครูหรือหยังก็สั่งมาทางเกวันกับเกวันก็สิเอาไปให้ครับ
ค่ะเมื่อเช้านี้ก็ซื้อไปแต่ว่าท่าน FC เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ซื้อไป10แต่ก่อนเก้ากล่องของเราเก้ากล่องอันนี้ก็ที่เป็นกาแฟปั่น
ครับผม
ค่ะ
ค่ะนี่เมนูของแตงโมล่ะค่ะ
ก็เป็น ค่ะอันนี้ของเจ๊แตงโมค่ะเนาะค่ะเป็นสูตรของน้องเขา
ครับ
ไปเรียนตั้งแต่อยู่แต่ก็ต้องเดียว บ่อันนี้น้ำปั่นนี่แม่สูตรนี่สกลนครบ่
บ่อยู่กรุงเทพ
ยุ่งเทพบ่
เพิ่นมาสอน
ครับโอ้เป็นตาแซ่บคักครับนี่
ไข่มุกก็มีนะคะใส่ไข่มุกน้ำก็ได้
ครับ โอ้ย ครับ
อันนี้ของผู้ใดนี่ของเจ๊แตงโมบ่ อันนั้นเข้มข้นนั่นน่ะอันนั้นเข้มข้นของยิ้มรวยนะคะเนาะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นพี่สาวน้องสาวของเกวันแท้ๆเลยครับ
ค่ะนี่ละ ค่ะ น้องสาวค่ะ
ครับ
น้องสาวคนกลางค่ะ
คนกลางครับ
ค่ะ อีกคนนึงเดี๋ยว สิเปิดอีกแฟรนไชส์เดี๋ยวให้ลงมาเฮ็ดนี่นะคะ
ครับแต่ว่าพิซซ่าเพิ่นแซ่บอีหลีตามที่จริงนี่ยิ้มบ่เคยกินพิซซ่าเนาะครับเนาะครับกินของเจ้านี่ฟาดไปเลยสองกล่องมื้อนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแป้งนุ่มค่ะ
แป้งนม
ทิ้งไว้เป็นคืนกะกินแต่ยังนุ่มคือเก่าค่ะว่าเป็นคุยว่าเป็นหยัง
ครับ ครับผม ครับสมมุติว่า FC มาจากทางไกลคิดอยากกินพิซซ่าครับก็
ค่ะสั่งวันใดค่ะ
สั่งเกวันได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปซื้อไปซิมก็ได้ค่ะ
ครับผมครับผม
ซิมก่อนแล้วค่อยอุดหนุนก็ได้
ครับ
ค่ะ
นี่แหละค่ะ add ไลน์ add เฟซมาทางน้องสาวก็ได้
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าจะกินกาแฟสั่งเฮ็ดแยกน้ำไปก็ได้แม่นบ่เกวัน
แม่นค่ะแยกได้
ครับเออแยกได้โอ้จะไปหอปู่อยากกาแฟก็สั่งทางเกวันมาได้
แม่นอันอยากเพิ่มวิปครีมก็มีมาต้องเยอะ
ครับผม
เอาอันนี้ละสตรอเบอรี่ปั่น ใส่วิปครีมด้วย
อ๋อครับ
เดี๋ยวจะเอามาให้ FC เบิ่งค่ะ
ครับผม มะ
แล้วก็ เอาไปให้นางก่อนแล้วก็เอาสตรอเบอรี่ปั่นอีก3แก้วเด้อ ใส่วิปครีมหน่ะแก้วนึง
ค่ะนี่มาไกลมาไกลก็ยังขึ้นฮอดทีมงานที่เก่าเนาะเจวันเนาะค่ะ
2 แก้วก็ต้องใส่ ค่ะ
ครับ
เรา ไม่ค่อยวนเอาอย่างว่า
ผมบ่แม่นนมเย็นบ่
บ่
ผู้บ่าวกินนมเย็นค่ะ
บ่
บ่าวฝน
นมชมพูอีกแก้วนึงนะเอียวปั่นด้วย
โอ้บ่าวฝนนี่กินนมเย็น
ค่ะ
แม่นเพิ่นสิมาบ้านเพิ่นก็คิดพ้อทีมงานอยู่หอคือเก่าเด้แตงโม ครับ
เอาตามนี้นะคะเนาะอันนี้
ครับ
เดี๋ยวถามมาเบิ่งหน้าตาของน้ำปั่น
ครับผม
สตรอเบอรี่ปั่นนี่เอา คือว่าเพิ่มวิปครีมเนี่ยเอาไว้เสิร์ฟด้วย เอาตามกระพุ้งค่ะ
ตามไปเบิ่งเกวันตามไปเบิ่งเกวันกินตำบักหุ่งนะครับ
อันนี้หน้าไว้ตำเอง
อันนี้ตำเองบ่ครับนี่ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้ที่นี่
ค่ะ ค่ะว่าหอยค่ะพี่เราหัวใหญ่ๆ
ครับ
เอามาใหม่ๆแกะ
เอามา
อัน
ใหม่
ใหม่ๆอันนี้หน้านี่เพิ่น
นี้ขออนุญาตถ่ายนะครับเด้ออันนี้บ่ครับอันผู้ตำ ครับ
หันมากินน้ำปั้นหันหาน้ำปั้นโดนจะเสริมสวยค่ะค่ะ
โอ้เป็นร้านเสริมสวยครับผู้ใดอยากเสริมสวยเสริมหล่อมาได้
ค่ะเนียนค่ะ ถ้าเสริมสวยหิวน้ำกับมาสั่งอยู่นี่เขาก็เสิร์ฟ
โอ้
หิวข้าวก็มีพิซซ่า
นาวันไอ้เกวันเหมือนไอ้สวยๆไปก็แต่งแตะนี่ไปติไปครับโอ
แม่นค่ะกระจ้าผมอยู่นี่ละเฮ็ดทุกอย่างค่ะ
้ครับ ครับผมครับผม
นี่ล่ะ
ครับ
แต่บ่แพงเนาะค่ะราคากันเอง
ครับ
จ้ะ
ครับผมผู้ใดจะมาหอปูนะครับเนาะมาหอปูอยากเสริมสวยก็มาพี่ก็ได้เห็นว่าเกวัน
นี่ล่ะ ค่ะแต่ก็ไก่อยู่เด้
ครับผม ไกลอยู่
ไก่อยู่แต่ก็ เพื่อมานั่งนี่ค่ะแม่นค่ะ
มันก็คุ้มค่าได้เกวันคุ้มค่าครับ
แซ่บนะคะแซ่บ
ก็มีกาแฟมีทุกสิ่งทุกอย่างมี
ค่ะ
พิซซ่ากินพร้อมครับก็ครบทุกสูตรนะครับ
ค่ะ อร่อยแล้วก็ถูกค่ะ
ป๊าดจะเสียบครับนี่
เพราะว่าขายน้ำบ้านเขาบ่ขายแพง
โอ้ยน้ำลายใหญ่ครับ
กินเลยจ้ากิน
ค่ะ
ครับเอาเลยครับเอาเลยครับตามสบาย
น้ำกันจ้า
ปกติก็นี่แก้วละ20กว่าบาทค่ะ 25 บาท้
ขอบคุณครับ ครับโอ ย
คนจะขายแพง
ครับถูกที่สุดในโลกตัวนี้ครับนี่
ปกติขาย25 20 บาทอะ
ครับผม
ได้ว่า ราคานี่ เกินคุ้มค่ะยิ้มแล้วรวย
ครับเกินคุ้มกินจนอิ่มครับ
มาดูค่ะนี่
ครับ
อันนี้แก้ว25
ป๊าด
อันนี้แก้ว25ยิ้มแล้วรวย กินจังได๋สิหมดบัดนี้
ป๊า ดโถ่เป็นตาแซ่บครับ
อาจิ้มเบิ่งค่ะบัดนี้
ครับเอายิ้มมาด้วยซิมให้นะครับเด้อ
ค่ะ
ให้ยิ้มซิมค่ะยิ้ม
ค่ะได้ของแซ่บๆแล้วก็
เป็นไงค่ะ
โอ้ยแตงโมหันมาเด้อ
ค่ะมีของแซ่บๆแล้วก็ให้แนวทาง FC เฮาจักหน่อยเด้อค่ะเจ๊วัน
นี่นะคะนี่จ้า
โอ้ยแซ่บครับครับแซ่บ
ค่ะ
จ้า
แซ่บ
แนวทางนี่ค่ะนี่โตมากก็คือ
นี่ครับ
ที่เขาบอกกันว่าหยังค่ะ
มาตะกี้บ่ค่ะ
ค่ะ
ตะกี้นี่ก็ความเก่าความหลังค่ะ
ก็คือ70
โอ้ค่ะ
มันมัก70 เพราะว่าหยังมีคลิปหนึ่งปู่บอกว่าผู้ใดฟังบ่จบ
ค่ะ ค่ะ
ผู้นั้นบ่ถือเลข
ครับ
โอ้ค่ะฟังให้จบเด้อค่ะเด้อ
คันผู้ใดสิไปเบิ่งแต่ตัวเลขที่โชว์ขึ้นนั้นทางหน้านี่แล้วก็กดเลื่อนผ่านเนี่ย
ค่ะ
บ่ถือค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่หันผู้ใดฟังจนจบ เลขสิอยู่ท้ายคลิปค่ะ
ค่ะ
ครับ
คันผู้ใดเบิ่งของเสี่ยเอกนี่เห็นตัวเลขผู้เวอร์ขึ้นน่ะ
โอ
กด้เลื่อนว่าได้ตัวเลขแล้วบ่เข้าไปเบิ่งปู่ปู่บอกว่าผู้นั้นบ่ถือค่ะ
แม่น
มีคลิปหนึ่งของวันที่23บ่ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปเบิ่งนะคะเด้อ
ค่ะ
สุดท้ายคลิปนี้ให้เสี่ยจวนใส่ค่าย70 บาท
ค่ะ
อืม
ไอ้แจกซองเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะ
มันก็มาเข้ากันหลายอย่างเนาะครับเนาะ
แล้วก็บ้านเลขที่แม่ครูก็ 570หมาลิลี่คาบลูกเขาอะ
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่ค่ะ เข้าบ้าน
แม่นค่ะ
ตัวหนึ่ง
ค่ะ
170
เอาเกวันขอถามหนะครับ
ตอนสิแจ้งฝันได้170เลยค่ะ
น้องลิลลี่นี่เคยให้โชคให้ลาภดีแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ตอนนั้นออกลูกหกตัวตายตัวหนึ่งเลขออก61
อืมค่ะ
โอ
โอ้
้
แม่นค่ะ
61งวดนี้ก็ไปออกอยู่ใต้รถคัน61
616
คันเก่าของแม่ครูเนาะครับเนาะ
ของแม่ครูค่ะ
แม่นค่ะ616
ค่ะ
แต่ว่า
ออกได้ลูกตัวหนึ่ง
แล้วบัดนี้อีหยังเรื่องเกี่ยวกับ1661นี่ก็ทะเบียนม้าขาวปู่ก็ 1684
ค่ะ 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 ค่ะ
ของเสี่ยเอกก็6241ก็ยังมาวนเวียนอยู่61อยู่เนาะ
ค่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ
6141ค่ะ
ก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครบรอบอาจสิครบรอบเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ
เวียนมาลิลลี่ก็มาออกลูกพอดี
ค่ะ
โอ
ค่ะรถ้จอดอยู่ตั้งหลายคันแต่ว่า
แม่น แม่นแต่ว่าเลือกไปออกคันนั้น
ไป ค่ะ
ออกลูกใส่ใต้ท้องรถคันนั้น
แล้ว ค่ะ
รอบดึกๆประมาณ3 ทุ่ม
ค่ะ
คาบลูกเขาในบ้านแม่ครูต่างหากนี่ครับเกวัน
ออกตัวหนึ่งค่ะก็คาบเรียนเข้าบ้านแม่ครูเลยค่ะ
นี่ล่ะค่ะเนาะเดี๋ยวเราก็ไป
ค่ะก็เป็นแนวทางค่ะ
แม่นก็ไปแต่ว่ามันก็จัดไว้แล้วล่ะค่ะมักอยู่ค่ะ6116ก็คือไปหยิบลอตเตอรี่มื้อนั้นล่ะแต่ว่าปู่บอกว่าให้วันไปหยิบนี่คือวันที่14กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อย่าลืม14เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
อา
เพราะว่าครบรอบอาจสิครบรอบที่ว่าแม่ครูไปปล่อยก็สิมี914 941ที่เราไปปล่อยอยู่ดอนปู่ตา
ค่ะ
ครับผม
ก็อาจสิครบรอบเวียนมาก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
941กับอันอิหยังก็98
ค่ะ 941ปู่บอกว่าวันวาเลนไทน์ปู่อยากได้ดอกไม้เก้าดอกค่ะ
นั่นล่ะ อยากได้ดอกไม้เก้าดอก
ค่ะวันวาเลนไทน์ดอกไม้เก้าดอก
914ค่ะ
ค่ะ
914 941
ค่ะ
แต่94คือเก่า
ค่ะ
แล้วก็91
ค่ะ
ครับผม
กับ
แล้วก็14คือเก่าค่ะ
แมนเลขก็หลายตัวค่ะ
ค่ะ
เอาตามนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งหน้าตาสตรอเบอรี่ปั่นของมัน
ครับ สตรอเบอรี่ปั่นป๊าดเป็นแต่แซ่บเลยที่นี่
ค่ะรอเบิ่งค่ะ
ครับผม แต่รอแป๊บเดียวนะครับเนาะอันนี้เอิ้นหยังก็เกวันนี่
สตรอเบอรี่
โอ้ยอยาก
น้ำปั่นสตรอเบอรี่บ่ครับ
อยู่ใกล้ๆเด้เนาะ
ค่ะสตรอเบอรี่นมสด
วิปครีม
ครับผม
เพิ่มวิปครีมค่ะ
ค่ะ
โอ
ค่ะ
้
เพิ่มวิปครีมอีกจักบาทน้องเดียว
10 บาท
10 บาท
ค่ะแปลกตรงที่ว่าร้านอื่นเขาจะมีแต่วิปครีมแล้วก็ไม่มีหน้าแบบนี้นะคะ
ครับ
มีอันนี้มีค่ะแซ่บด้วยค่ะ
ค่ะ
แซ่บ
ยิ้มแล้วรวยมากเดี๋ยวหาซ้อนมากินน้ำกันค่ะ
โอ้ยคิดฮอดลูกสาวเด้เนาะ
ครับครับ
ตั้งไปเลยค่ะ
โอ้ยมันบ่ฮอดค่ะ
แยกวิปครีมโอ้โห
มันบ่ฮอดค่ะ
ส่วนจะฮอดตอนเลี้ยงคือละลายแล้วครับ ได้กินแต่น้ำ
แซ่บค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเอาซ้อนไม่ซิมน้ำกันค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ปาด อันนี้ครับ
อันนี้ค่ะถือผู้ละซ้อนค่ะ
ซูมใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ้าว
ตาค่ะเยี่ยมค่ะเยี่ยมตาก่อนเลยค่ะ
ครับหันกล้องมาทางพี่ครับแตงโม เอามองได้ก่อนครับโอ้ เอาไปไปก่อนนะครับเด้อ
โอ้โอ้โอ้
ดันไว้เก็บมัน
ไม่
เอาแตงโมหันหน้าพี่ครับ เบิ่งนะครับเด้อ จะแซ่บบ่แหมมากินกับยิ้มนะครับเด้อ
อันนี้น้ำผึ้งบ่นี่
คาราเมล
ฉันนึกว่าน้ำผึ้ง
แซ่บ
เป็นไงค่ะ
แซ่บครับ
หันวิกกี้ของอื่นมันจะเป็นเลี่ยนๆจักหน่อยเนาะ
ครับผม
แต่อันนี้
อันนี้หวานหอม
หอมคาราเมล นี่ค่ะทำยังไง
สักลายมือ3,999
แซ่บครับแซ่บ เอา
น่าอยู่ค่ะ
คำที่หาแล้วครับเนี่ย คำที่หาแล้วนะครับเด้อครับอ้าปากกว้างๆครับอ้าปากกว้างๆมึง
บอกแล้วบอกทางหน่อยมากบอกมากนะคะเนาะเป่าหัวค่ะ
แซ่บครับครับแซ่บแซ่บครับ
อันเอาใต้วิปครีมนี่มีละลายบ่ค่ะ
ครับผม ครับผู้ใดอยากก็สั่งเกวันเลยครับเด้อขันที่มาหอฮอกไหว
ค่ะ
สักการะปู่ก็สั่งเกวันได้ ครับมาเมื่อยๆ ครับ
นี่ค่ะกินเลยค่ะแห้งกินแห้งมั่งแห้งกินแห้งแซ่บ
แซ่บอยู่ครับ เรียกสวัสดแล้ว
ยิ้มนี่ค่ะหันพาลูกสาวมาแวะห้างนี้ได้เลยค่ะ
ครับผม โอ้ ครับผม
เนาะค่ะเด็กหน่อยมากเด้ วัยรุ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับวัยรุ่นมากกินครับ
อย่าว่าจะวัยรุ่นค่ะผู้เฒ่าก็มัก้
ครับผมไว ครับ เอิ้นหยังก่อนนี่เกวันลืมอีกแล้ว
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ปั่น
สตรอเบอรี่ปั่น อันนี้เขาเพิ่มวิปครีมค่ะ
ครับผม
เพิ่มวิปครีมบอกน้องเลย
ครับผม มันจะเป็นสไตล์นี้
แม่นหันเฮาบ่ได้ขับรถขับหยังเฮานั่งกินเฮาเปิดฝาได้แต่หันเฮาขับรถเฮาก็
ครับ แต่ว่าคันผู้ใดสั่งมาทางเกวันนี่คือคัน
ปิดฝาได้
FC มานี่สั่งทางเกวันนี่ได้โชคได้ลาภพร้อมเด้
แม่นค่ะ
อุ้ยครับ
มากินอยู่ร้านเลยก็ได้ค่ะ
ครับมากินอยู่ร้านเลยก็ได้
ค่ะ ก็มีหม้องนั่งค่ะ
ครับมีหม่องนั่งสะดวกสบายเย็น ครับ
ค่ะ
อากาศดีครับอากาศดี
แซ่บค่ะ
อยู่บ้านนี้เรียนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับอยู่ที่บ้านนี้เรียนนะครับเด้อครับ
กับบ่แพงพร้อม
ครับ
ทำไปกินมื้ออื่น50 บาทค่ะ
ผู้บ่าวกับมากินได้เด้เกวัน
แม่นค่ะผู้บ่าวผู้สาวค่ะมากันมากินได้เนาะ
วื้อ ครับ ครับ
พอดีนะคะวันวาเลนไทน์นี่
ครับผม
ความรักแห่งวันแห่งความรักเนาะค่ะเนาะ
จับคู่มาเลยครับ
แม่นค่ะ
ครับผม
ต้องมีพิเศษเนาะ
ครับ
ทำมาเป็นครู แถมแก้วนึงสิเนาะ
โอ้ ต้องถามแม่ค้าเพิ่นเบิ่งก่อนนะครับเด้อว่านี่อันนี้โปรโมชั่นของเกวันแต่ว่าเลี้ยงแถมบ่แถมต้องถามแม่ค้าเพิ่นครับผม
แม่ค้าใจดีอยู่แล้วล่ะจ้า
ครับผม
ค่ะ ตักกินทั้งหมดค่ะเดี๋ยวเราเอาน้ำปั่นมาสู้กัน
ครับ ครับ อ้าวเอาฝากเลยเกวันฝากเลยนะครับ
ค่อย นี่นะคะฝากร้านน้องสาวนำ
ครับผม
ค่ะน้ำปั่นแล้วก็พิซซ่า
ครับผม
ค่ะ
สั่งตรงจากเกวันเลยก็ได้เนาะครับเนาะ
แมนค่ะ
ครับผมคัน FC สิมายามปู่คันอยากกินพิซซ่าหรือว่าสั่งน้ำ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเกวัน บริการครับ
ค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะเดี๋ยวว่า
ครับผมต้อง
ถ่ายรูปบ่บัดนี้ค่ะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ถ่ายรูปบ่
ครับผมเอาอีกอันนี้น้องบ่ครับเอา นะครับ1 2 3โอเคครับ ครับสำหรับแนวทางของเกวันก็อย่าลืมนะครับเด้อครับเกวันเพิ่นก็ฝากแนวทางไว้ให้คิดนะครับเด้อ70 70เกวันก็ เราคิดถึงความเก่าความหลังก็อย่าลืมครับแนวทางของเกวันที่เพิ่นเว้าไปครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็กราบขอสวัสดีครับ